หมูย่างเกลือค่ะ วันนี้มาทำหมูย่างเกลือกับเจ๊กุ้งกันนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้นะคะ เจ๊กุ้งจะทำหมูย่างเกลือค่ะ สูตรง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อยากจะให้ลองทำทานกันดูนะคะ เจ๊กุ้งทำแล้วล่ะค่ะ ถูกใจจริงๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ หมูย่างเกลือค่ะ เดี๋ยวตามเจ๊กุ้งไปชมนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ ตามไปชมเลยค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เมนูนี้นะคะ เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เริ่มที่เกลือหนึ่งช้อนนะคะ เนื้อหมูครึ่งโลค่ะ ตามด้วยพริกไทยครึ่งช้อนนะคะ กระเทียม สี่ถึงห้า กีบค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ตามด้วยผงนัวหรือผงชูรสได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำรากผักชีนะคะ ไปทุบเลยค่ะ แล้วก็นำมาตัดตามภาพเลยค่ะ วันนี้ใช้รากผักชีที่สามรากค่ะ เนื้อหมูครึ่งโลนะคะ หลังจากที่เราล้างหมูสะอาดแล้วนะคะนำลงไปคลุกเลยค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ นำมือนวดลงไปเลยนะคะ นวดให้เข้าเนื้อหมูเลยค่ะ จากนั้นนะคะทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีเลยค่ะ แล้วนำไปย่างไฟกลางนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้หมูเป็นเนื้อหมูล้วนนะคะ ไม่ติดมันค่ะ ใครที่ชอบเนื้อหมูที่ติดมันนะคะ สามารถเลือกหมูตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ จะเป็นเนื้อหมูติดมันก็ได้นะ หรือหมูสามชั้นก็ได้ค่ะ ย่างที่ไฟกลางเลยนะคะ ย่างที่ไฟกลาง ยี่สิบ นาทีก่อนเลยค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะ ทำการกลับข้างเขาเลยค่ะ กลับพลิกด้านหมูเลยนะคะ แล้วนำไปย่างต่อเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เจ๊กุ้งลองทำทานแล้วค่ะ อร่อยถูกใจทีเดียวเลยล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ใครที่จะทานกับข้าวเหนียวทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ